ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเชื้อที่มันมักจะมากับเสื้อผ้ามือสอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะที่อาจจะเจอได้หลักๆเนี่ยก็คือจริงๆแบ่งได้เป็นสองแบบ
ค่ะ
อ่าแบบแรกก่อนค่ะก็จะเป็นเชื้อที่เช่นเชื้อราที่
ครับ
อืม
ทำให้โรคให้เกิดโรคกลากหรือเกลื้อนนะคะแต่นอกจากนั้นก็อาจจะมีโรคเชื้ออื่นๆอีกเช่นโรคหิด
ค่ะค่ะ อื
อ่าโรคเหานะคะแบบใครซื้อ
ม
อ๋อครับ
หมวกมาใส่
ๆ
ว้ายโอ้จริง
ใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
อ่าโรคเหาได้นะคะหรือว่าโรคโลนอ่าการติดเชื้อโลนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่พวกนี้ก็จะทำให้ให้เอ่อเกิดได้ด้วยนะคะที่ถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยปกติเราก็จะแนะนำว่าการทำความสะอาดถ้าจะให้ฆ่าเชื้อพวกเชื้อราได้นะคะเชื้อหิดเชื้อเหาเนี่ยต้องน้ำอย่างน้อยอุณหภูมิเนี่ยมากกว่าหกสิบองศา
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ต้องร้อนเลย
อ่าขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยนะคะครึ่งชั่วโมงต้องซักเนี่ยอยู่ในน้ำร้อนเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม อ๋อ
นะคะอ่าใช่ค่ะแล้วก็ถึงเอาไปตากแดด
อือฮึ
อ่าแล้วถึง
คือตากตากก็ต้องตากแดด คือแดดจัดด้วยชื้นๆ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่ควร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าลักษณะอย่างงี้น่าจะต้มเลยนะคะอาจารย์
อืม
โอ้ยก็เกินไป
ธเนศ
แหม ต้มต้ม
<laughs> เครื่องซักผ้ากลัวจะ
ต้มเดี๋ยวสีซีด
อ่า
ร้อนไม่พอ
ค่ะแต่จริงๆบางบางทีเครื่อง
<chuckles> ไม่คือ
เออ
ครับ
ซักผ้าเดี๋ยวนี้มันจะเลือก
ใช
มันจะ
อุณหภูมิได
่ๆ
มีปรับ
มีป้รับ
ใช
อุณหภูมิ
หกสิบ อง่ศา แปดสิบ องศา
อ่
ค่ะ
ร้อย องศา
า
ผมว่าต้มเลยแหละ เดี๋ยวสีซีดหมด
ค่ะ ค่ะแต่แต่ก็แต่ก็มีวิธีนะคะในกรณี
โอ้จริงอาจารย์
ครับ
ถ้าแบบเอ่อซักไม่ได้จริงๆนะ
อือฮึ
ค่ะ
คะแต่ว่าอันนี้มันจะป้องกันได้แค่เอ่อพวกเชื้อหิดเหา
อืม
ครับๆ
ค่ะ
นะคะคืออย่างพวกเชื้อหิดเนี่ยเขาอาหารที่เขากินเนี่ยก็คือเขากินเซลล์ผิวหนัง
อา ค่ะ อ๋
ครับ
อ่าส่วนคุณเหาหรือโลนเนี่ยค่ะสิ่งที่เขากินก็คือเลือดพวกนี้เขาดูดเลือดจากเราค่ะ
อ ค่ะ อ๋อ เหรอ ค่ะ ๆ
อ่าฉะนั้นเราก็แค่เก็บเขาเก็บเสื้อผ้ามาเนี่ยค่ะไว้ในถุงพลาสติก
อา
อ่าแล้วก็มัดเอาไว้เลยค่ะเพื่อที่ว่ารอสักเวลาสัก
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด วันก็คือเขาไม่มีอาหารนั่นเองสุดท้ายเขาก็จะตายไปแล้วเราค่อยเอาออกมาซักแล้วก็ตากแดดอันนี้ก็จะช่วยได้เป็นอีก
ค่ะ อ๋อ ค่อยออกมาซัก อ้อ
อ๋อ
เทคนิคนึงแต่
คือถ้าเกิดว่าเขาเขาขาดอาหาร
อา บางคน
เขาก็เขาก็จะ
อา
อืมอยู่ไม่ได้ใช่
ตายไปเองใช่ไหมครับ
อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ื
ครับ
ตายไปเอง
ม
อือฮึ
วางไข่ไม่ได้อะไรมันก็จะหยุดการกระจายเพิ่มจำนวนของเชื้อโรค
อาถ้าอดใจไหว บางคนได้
เออ
อือฮึ
ของมือสองที่มันหายากมาก Limited Edition แต่เป็นมือสองอยากได้
เออ อืม
คืออยาก อยากจะใส่เลยอะ เอาแค่ซักแบบลวก
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ควรอาจารย์ว่าอย่างน้อยก็ตัดวงจรให้มันไม่ให้อาหารมันหยุดสักห้า
อืมใช่ ค่ะ
วัน ถ้าอดใจไม่ไหวก็ต้องต้มอย่างที่อาจารย์ว่า
ค่ะ
คือเหมือนอุณหภูมิ หกสิบ
ใช
องศาขึ้นไป
่ใช่ค่ะอืม
อาจารย์คะ แล้วอย่างพวกกลากเกลื้อนอะไรต่าง
อืม
ๆ เนี่ยมัน
ค่ะ
มัน มันสามารถติดจากเสื้อผ้ามือสองนี้ได้ไหมคะ?
อ่าติดได้ใช่ค่ะก็คือเพราะว่าพวกนี้เขาก็ติดต่อกันทางการสัมผัส
อื ม
ครับ อือฮึ
อ่าก็คือฉะนั้นเวลาเขาเสื้อผ้าเนี่ยไปใส่ในคนที่เขาเป็นค่ะแล้วเชื้อสปอร์ของเชื้อราพวกนี้กลากหรือเกลื้อนเกิดจากเชื้อรานะคะเพียงแต่ว่าเป็นเชื้อราคนละชนิดกัน
ค่ะ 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 อ๋อ
อ่าฉะนั้นตัวสปอร์มันยังติดอยู่ตามเสื้อผ้าค่ะแล้วสปอร์พวกนี้มันจะตายในอุณหภูมิสูง
อืม อื
อ่าที่ถึงบอกว่าต้องใช้น้ำร้อนแต่ถ้าถ้ากลัวเรื่องกลากเกลื้อนเนี่ยอันนี้ต้องใช้น้ำร้อนจริงจังคือถ้าแค่เก็บไว้ในถุงเนี่ยมันอาจจะไม่ตายได้
ม ค่ะ อืม